สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน BPNP Wooden Toy จะมารีวิวแนะนำการเปลี่ยนถ่านของชุดครัวชุดนี้นะคะ ชุดนี้เราได้มีรีวิวไปแล้วนะคะ จะเป็นสีขาวแล้วก็สีเหลือง ชุดนี้จะมีทั้งหมด สาม สี มีขาวเหลืองแล้วก็เขียวนะคะ วันนี้ก็ได้โอกาส แนะนำเป็นรีวิวของชุดสีเขียว เป็นการเปลี่ยนถ่านของชุดนี้เลยนะคะ เพราะว่าจะมีบางจุดที่ ตัวถ่านไม่เหมือนกับรุ่นอื่นๆนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบครบเซตของชุดนี้เลยนะคะ จะเป็นสีออกเขียวมิ้นท์นะคะ ฟังก์ชันของชุดนี้ก็มีแจ้งไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มา แนะนำกันอีกรอบหนึ่งนะคะ โดยปกติแม่ค้าจะแนะนำให้ลูกค้าตั้ง วางชุดครัวลักษณะประมาณนี้นะคะ ก็คือตู้เย็นจะอยู่ทางซ้าย ครัวอยู่กลาง แล้วก็ซิงค์น้ำจะอยู่ขวามือนะคะ เพราะว่าเวลาเปิดบานประตูตรงนี้นะคะ ก็จะชิดไปทางซ้าย ตรงนี้ก็จะไปทางขวา แต่ว่าถ้าตั้งแบบอื่นนะคะ เวลาเปิดประตูก็จะค่อนข้างเกะกะนะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่สไตล์การตั้งวางนะคะ นี่เวลาเปิดบานประตูทั้งหมดก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะคะ ว่าลูกค้าจะตั้งแนวไหนนะคะ นี่ก็จะเป็นคู่มือการประกอบ ต่างๆนะคะ สำหรับอันนี้นะคะจะเป็นตัวยึดสมมุติว่าเวลาเราตั้งครัว ได้ตามแบบที่เราชอบแล้วนะคะ ก็จะมีตรงจุดตรงนี้นะคะ ไว้สำหรับยึด เพื่อไม่ให้ตัวครัวตู้เย็นแล้วก็ซิงค์น้ำเวลาน้องเล่นปีนป่าย เกิดการโค่นนะคะ เพื่อให้ตัวครัวนั้นมีน้ำหนักนะคะ เพราะว่าตัวครัวจะเป็นชิ้นแยกกันลักษณะประมาณนี้นะคะ บางทีเด็กซุกซนก็อาจจะมีการปีน อาจจะเกิดอันตรายได้ก็จะมีอุปกรณ์ตัวนี้ไว้สำหรับ ยึด ตัวครัวซิงค์น้ำ แล้วก็ตู้เย็นนะคะ ก็จะยึดกันแบบนี้นะคะ ทางนี้ก็จะเป็นรูโล่งๆนะคะ ด้านข้าง นี่ก็ยึดไม่ยากนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของ ถ่านที่ใช้กันนะคะ จะใช้เป็นถ่าน สอง เอ สาม เอ ถ่าน แอล อาร์ สี่สิบสี่ แล้วก็ถ่าน ซี อาร์ หนึ่งหกสามสอง นะคะ จะใช้ถ่านทั้งหมด สี่ ประเภทนี้นะคะ จุดแรกเลยนะคะ ตู้เย็น จะเป็นตรงนี้นะคะ ก็สามารถดันจากด้านหลังของตัวนาฬิกาออกมาได้เลยนะคะ นี้ถ้าดึงจากทางดันจากทางด้านหลังมาจะง่ายกว่านะคะ พอดีแม่ค้าถ่ายไปด้วยก็จะ ค่อนข้างดึงยากนะคะ ตัวถ่านนาฬิกานะคะ ตรงนี้จะใช้เป็นถ่าน แอล อาร์ สี่สิบสี่ เป็นถ่านกลมเล็กๆนะคะ เวลาเปลี่ยนนะคะ ก็สามารถหมุนจากตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนได้เลย เวลาตั้งนาฬิกาก็หมุนจากตรงนี้นะคะ เวลาใส่ก็แค่ดันให้ตรงแค่นั้นเองนะคะ ตรงนี้เปลี่ยนไม่ยากนะคะ นี่เป็น เวลาเดินเวลาจริงเลยนะคะ ในส่วนของตู้เย็นก็จะสามารถเก็บของได้ความจุค่อนข้างเยอะนะคะ ด้านล่างจะแบ่งเป็นสองชั้น ด้านบนก็จะเป็นช่องเดียวแบบนี้นะคะ ที่เห็นเป็นรูๆจะเป็นช่องระบายอากาศนะคะ ป้องกันกลิ่นอับของชุดครัวนะคะ แล้วก็จะมีนาฬิกาตรงบานตู้เย็นด้านบนนะคะ ฟังก์ชันก็จะมีเท่านี้ ส่วนมากก็จะใช้สำหรับเก็บของของตู้เย็นนะคะ ทีนี้ในส่วนของครัวนะคะ อุปกรณ์ในเซตที่ให้ก็จะมี ที่ตีไข่แล้วก็ตะหลิวสองแบบแบบนี้เลยนะคะ วัสดุที่ใช้จะเป็นเหมือนเหล็กสังกะสีตรงนี้ไม่สามารถโดนน้ำได้นะคะ คือถ้าโดนน้ำต้องเช็ดให้แห้งทันที แล้วก็อาจจะเกิดสนิมได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมี หม้อพร้อมฝา กระทะจะไม่มีฝานะคะ แล้วก็ที่ตีไข่ตะหลิวสองแบบ อุปกรณ์ในเซตของครัวนะคะ มีถุงมือผ้ากันเปื้อนให้ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นที่กด น้ำแข็ง จะมีน้ำแข็งให้สามก้อน แก้วจะเป็นพลาสติกนะคะ แต่ละล็อตตัวแก้วก็จะมาไม่เหมือนกันนะคะ นี่ก็จะกดได้ทีละก้อนแบบนี้นะคะ มีสามก้อนเป็นน้ำแข็งไม้นะคะ บางล็อตก็จะเป็นน้ำแข็งพลาสติก แล้วแต่ล็อตที่ได้มาในแต่ละครั้งนะคะ เวลาใส่ก็หยอด ลักษณะประมาณนี้นะคะ หยอดพร้อมกันได้เลยสามก้อน ก็กด ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าเวลาบิดจะมีเสียงดังแก๊กๆนะคะ ในส่วนของหน้าเตาก็จะมีเสียงมีไฟแบบนี้นะคะ เวลาเปลี่ยนถ่านหน้าเตาตรงนี้จะใช้เป็นถ่าน สอง เอ อันนี้นะคะ สอง เอ ทั่วไปเลย แล้วก็ ด้านหน้าตรงนี้เวลาเปิด ปุ่มก็จะมีไฟ สามารถเปิดปิดไฟตู้ด้านล่างได้ แต่ว่าตู้ด้านล่างจะไม่มีเสียงนะคะ สามารถเปิดปิดไฟได้อย่างเดียว จุดที่เปลี่ยนถ่านด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมี น็อตเล็กๆตรงนี้เห็นไหมเอ่ย ก็จะใช้เป็นถ่าน ซี อาร์ หนึ่งหกสามสอง เป็นถ่านนาฬิกากลมนะคะ ขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็สามารถขันน็อตตรงจุดนี้นะคะ เป็นน็อตเล็กๆ แล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะคะ จุดนี้เป็นฐาน ซี อาร์ หนึ่งหกสามสอง ไม่จำเป็นต้องขันน็อตออกมานะคะ แล้วก็ส่วนหน้าเตาเวลาจะเปลี่ยนนะคะ ด้านในตรงนี้จะมีเขี้ยวดำๆตรงนี้อยู่นะคะ ให้ดันเขี้ยวเข้ามาทั้งสองฝั่ง เพื่อที่จะดึงตัวหน้าเตาออกมาเปลี่ยนถ่านนะคะ ตรงนี้จะใช้เป็นถ่าน สอง เอ สองก้อนนะคะ ตรงจุดนี้สามารถไขน็อตเปลี่ยนได้เลย สังเกตง่ายๆนะคะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ จะสามารถโยกก้านตรงนี้ได้ เวลาใส่ต้องกดนิดนึงนะคะ ถ้าเราไม่กดแล้วดันเข้าไปเลยจะทำให้เขี้ยวตรงนี้หัก ทำให้ตัวหน้าเตาไม่ล็อกนะคะ ฝั่งทางด้านขวาตรงนี้มันจะแข็งไม่สามารถโยกได้นะคะ เวลาใส่ก็ใส่มุมขวาไปก่อน แล้วก็กดเขี้ยวสองฝั่งตรงนี้ให้ลงล็อกไปหนึ่งทีนะคะ แล้วก็ค่อยดันตัวหน้าเตาลงนะคะ แบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ดันเขี้ยวเลยกดไปก็จะทำให้เขี้ยวหักได้นะคะ ด้านในฝั่งซ้ายของตู้นะคะ ตรงช่องมีไฟก็จะแบ่งเป็นสองชั้นแบบนี้ แล้วก็ตรงช่องน้ำตรงนี้จะเป็นช่องเดี่ยวๆนะคะ จะไม่มีชั้นแบ่งครึ่งนี่นะคะ หน้าเตามีเสียงมีไฟนะคะ แล้วก็ตรงที่ระบายควันก็มีเสียงมีไฟเช่นเดียวกันนะคะ จุดที่เป็นไฟแต่ละล็อตนะคะ สีจะมาไม่เหมือนกัน บางทีก็เป็นสีขาว บางทีก็เป็นสีเหลืองขึ้นอยู่กับล็อตของสินค้านะคะ ตรงจุดนี้จะใช้เป็นถ่าน สาม เอ สองก้อนนะคะ ก็สามารถขันน็อตตรงจุดนี้เปลี่ยนได้เลย เช่นเดียวกับตัวหน้าเตาไมโครเวฟนะคะ ใช้เป็นถ่าน สาม เอ สองก้อน เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้ต้องปิดบานประตูให้สนิทถึงจะสามารถใช้งานปุ่ม Start แล้วก็ Stop ได้นะคะ เวลาครบกำหนดก็จะมีเสียงดังตืดตืดตืดนะคะ สามารถกดได้แค่ปุ่ม Start กับ Stop ตรงนี้จะเป็นปุ่มหลอกทั้งหมดนะคะ ไม่สามารถกดได้ เวลาเปิดไฟก็จะติด ลักษณะจะเหมือนบานตู้เย็นนะคะ ก็คือฟังก์ชันเขาจะต้องกดทับปุ่มตรงนี้นะคะ บานประตูต้องทับปุ่มถึงจะสามารถใช้งานฟังก์ชันเปิดปิดไฟได้นะคะ ตรงปุ่ม Start Stop แล้วก็เวลาเปลี่ยนถ่านก็ด้านข้างตรงนี้เลยนะคะ สามารถขันน็อตเปลี่ยนได้เลยเป็นถ่าน สาม เอ สองก้อนนะคะ สาม เอ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ ก็จะเล็กลงมาหน่อยนะคะ นี่ก็สามารถกดได้นะคะ ต้องปิดให้สนิท ในส่วนของครัวฟังก์ชันก็จะมีที่กดน้ำแข็ง มีไฟที่ตู้ด้านล่าง หน้าเตาตรงนี้บิดจะมีเสียงดังแก๊กๆนะคะ แล้วก็หน้าเตาตรงนี้ก็มีเสียง มีไฟ ที่ระบายควันก็มีเสียงมีไฟนะคะ นี่คือฟังก์ชันของฝั่งครัว แล้วก็ในส่วนของซิงค์น้ำนะคะ ด้านในก็จะแบ่งเป็นสองชั้นแบบนี้นะคะ จะเหมือนเป็นตู้ ตู้ซักผ้าก็ได้นะคะ ตรงนี้ หรือว่าจะมองเป็นตู้ล้างจานก็ได้นะคะ แล้วแต่มุมมอง แล้วก็ตรงนี้สามารถเปิดน้ำไหลได้จริงนะคะ น้ำก็จะไหลแบบนี้นะคะ อันนี้ก็สามารถใส่น้ำไปในอ่างตัวนี้ได้เลยนะคะ สามารถยกขึ้นมาได้นะคะ แบบนี้ แต่อันนี้แม่ค้าต้องแนะนำว่าไม่แนะนำให้เด็กเล่นกับน้ำตามลำพัง เพราะว่าตัวครัวจะไม่ได้กันน้ำนะคะ หากน้องเทน้ำราดตัวครัวเลยตรงนี้ ครัวบวมแน่นอนนะคะ โอกาสบวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตรงนี้เพราะว่าตัวครัวไม่ได้กันน้ำ ก็คือจะโดนแค่กระเซ็นกระเซ็นได้ เราต้องเช็ดให้แห้งนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นาน เพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งครัวก็จะบวมทันทีนะคะ เพราะว่าตัวครัวไม่ได้กันน้ำ แต่สามารถเล่นกับน้ำได้ ก็คือเปิดให้ไหลลักษณะประมาณนี้เหมือน เอ่อ เปิดให้น้องดูเฉยๆ แต่อย่าให้น้องเล่นกับน้ำนะคะ นี่ก็เวลาปิดก็ประมาณนี้นะคะ แต่จะไม่แนะนำให้เล่น ไม่ ไม่แนะนำให้ใส่น้ำทิ้งไว้เลยนะคะ แล้วก็ตัวซิงค์น้ำเวลาเปลี่ยนถ่าน จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ จะใช้เป็นถ่าน สอง เอ ทั้งหมด สาม ก้อนนะคะ จะอยู่ที่ด้านล่างตัวอ่างน้ำนะคะ เป็นถ่าน สอง เอ อย่างนี้นะคะ สาม ก้อน ทั้งหมดก็จะใช้ถ่าน สาม เอ ถ้าซื้อครบเซตนะคะ จะใช้ทั้งหมด ห้า ก้อน แล้วก็ถ่าน สอง เอ นะคะ ทั้งหมด ห้า ก้อน ตรงจุดนี้ สาม หน้าเตา สอง แล้วก็ถ่าน สอง เอ ทั้งหมด สี่ ก้อน ก็จะมีที่ระบายควัน แล้วก็หน้าเตาไมโครเวฟ ถ่าน ซี อาร์ หนึ่งหกสามสอง หนึ่ง ก้อน ใช้ตรงหน้าเตาตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็ถ่าน แอล อาร์ สี่สิบสี่ ใช้ตรงนาฬิกาตรงจุดนี้ หนึ่ง ก้อน อย่างละก้อนนะคะ ฟังก์ชันก็จะมีประมาณนี้นะคะ สำหรับครัวรุ่นใหม่ อันนี้ออกมาปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะ นี่มาดูในส่วนของด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านหลังตัวครัวนะคะ ด้านหลังตัวครัวจะมีช่องระบายอากาศของซิงค์น้ำกับตู้เย็นนะคะ ตัวครัวจะไม่มี ด้านบนตรงตู้เย็นนี้ก็สามารถวางของได้นะคะ นี่ก็จะเป็นด้านข้างจะเป็นเรียบๆนะคะ ภาพรวม มุมมองทั้งหมดประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะใส่เป็นพวกเครื่องปรุงต่างๆได้ ด้านบนก็วางของได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ถ้าสั่งกับทางร้านลูกค้าที่อยู่กรุงเทพทางเราจะมีบริการประกอบให้ฟรีนะคะ แต่ว่าต่างจังหวัดตรงนี้จะส่งแบบไม่ประกอบ แต่ว่า ประกอบก็ไม่ยากมากนะคะ จะมีคู่มือแจ้งรายละเอียดทีละขั้นตอนนะคะ จะเป็นภาพขาวดำ ก็จะมองยากนิดนึง แม่ค้าจะมีรีวิวลูกค้าก็สามารถ ดูตามรีวิว ก็จะเห็นว่าชิ้นส่วนตรงจุดไหนอยู่ตรงจุดไหนนะคะ ก็จะมองได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่เปิดให้เห็น ชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะ เวลาเปิดทั้งหมดก็ จะประมาณนี้นะ เป็นสีเขียวมิ้นท์ก็จะแล้วแต่ว่า ลูกค้าชอบสีแบบไหนนะคะ จะมีสีเหลือง สีเขียวมิ้นท์ แล้วก็สีขาวนะคะ นี่ก็จะขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ